พวกจังซี่ล่ะปากก็
ไปแล้ว
โอ้
ไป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 เอาไอ้เจ็ดเจ็ด
ขายไปเรียนรถก็ดี
ตอนนี้ผมกำลังสัมภาษณ์แม่ค้าขายเขียดนะครับ นี่แม่ค้ามาจากจังหวัดอะไรนะแม่ค้าจังหวัดใดครับ
ละเอียดค่ะละเอียด
เออแม่ค้าแม่ค้าบอกว่ามาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แม่ค้าหาบไหนโชว์เขียดหน่อยได้เขียดตรงไหนบ้างไหนโชว์หน่อย
นั่นน่ากินเลยเพิ่น
ไหนโชว์หน่อย
นี่ล่ะนี่ล่ะมีดักแด้น้ำเด่นน่ะน่ะ
เอาเอามาโชว์หน่อยเขียด เขียดทอดนี่ผมก็เท่าไหร่ก็ย่ายเขียดทอด
ยี่สิบบาทจ้า
อ๋อนี่นี่เป็นเขียดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดู
เอาท่านเดี๋ยวถึง
นี่คือเขียดนะครับ เขียดเขาเรียกเขียดนั่นก็เขียดอีโม เขียดเขียดอีโมนะครับภาษาอีสานเรียกเขียดอีโม เอ่อยายเขาก็หาบมาขายแล้วก็ มามาจากร้อยเอ็ดเลยนะครับยายบอกว่าลำบากมากทีเดียวนะครับ
ลำบาก
เนี่ย ได้ซื้อยังไหนยาย
โอ้ยบ่ต้องถามมือได้ดอกค่ะเดี๋ยวออกข้อทันอยากอายเพิ่น
ไม่ได้บอกหรอกกระถามมันซื้อยังไหนฮะ
บ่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 ออกดอกนี่ต้องเป็นเคล็ดลับ
อะอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าข้าวเม่านะครับข้าวเม่า
เออ
ข้าวเม่าคนอีสาน และนี่อันนี้ เขาเรียกอะไรนะ แมง
อันนี้สมเนื้อ
นี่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 อันนี้เขาเรียกอะไร
อันนี้แมงสะดิ้ง
อ๋อแมงสะดิ้ง
อืม
โอเคโอเคแมงสะดิ้ง
อันนี้รักแด้เอาไปเนี่ย
แม่ค้าเขาบอกว่าเขามาจากจังหวัดร้อยเอ็ดเชียวนะครับนี่มาจากไหนย่ายเดี๋ยวถามหน่อยว่าจากไหนมาจากร้อยเอ็ด
โอ้ก็เหมารถมาแล้วค่ะ
บ่ได้มารถทัวร์บ่
โอ้
เมาเมา
เหมารถเพิ่นมาจะละพันหนึ่งคนแล้วไปกลับ
ว่าพันหนึ่งไปกลับบ่จักจักมือยังกลับนี่นี่
สองเออ
อ๋อยายก็บอกว่าจ่ายค่ารถมาหนึ่งพันบาทนะครับ
ตอนกลับเลยค่ะตอนไปตอนกลับ
หนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทนี่คือไปกลับ แล้วก็มาขายอยู่หาบขายแถวๆนี้พระโขนง
ไป นี่เด้อ
ประมาณสิบวันนะครับถึงจะได้กลับบ้านทีหนึ่งนะครับเนี่ย
ตั้งว่าหาลอตเตอรี่มาให้ยายแน่เนาะคือในหนังเศรษฐีนะ
แล้ว ยายไปละ ยายบอกจะไปแล้วนะครับเนี่ย
ต้องลำบากแหละ
ยายมาจากร้อยเอ็ดเนี่ยกำลังจะไปแล้ว
ตรงนี้เอาบ่ เอาสามหัวหาที่เป็นโลกได้คุณรู้ไหม
มีเป็นของอีสานขายเยอะแยะเลยนะครับเป็น เป็นแหนมเป็นแมลงทอดเป็นปลาส้มนะครับ
ให้ เอาแต่เมื่อแจกมันเลย
แล้วก็มีเขียดทอดด้วยนะครับ